ครับสวัสดี FC เข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะวันนี้อาจารย์น๊อตตี้ไลฟ์สดที่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตนะครับใครที่ดูอยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยแล้วกันนะครับเนาะ นะครับเนาะอ่ะคนละ2แชร์แล้วกันเนาะวันนี้ก็เดินทางกลับบ้านกันแล้วเนาะภูมิลำเนากันทุกคนก็ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพอัดใจเลย นะครับเนาะ เดี๋ยวก็จะพาไหว้ปู่แล้วก็เบิกเนตรเลยเนาะครับเนาะช่วงนี้เรื่องเลขกับเผาๆลงจักหน่อยก่อนผมมา ประกาศในเฟซแล้วว่าผมขอพักสักแป๊บก่อนส่วนอันนี้ครับผมก็เขียนไว้ที่สำนักซื่อๆไปอยากเบิ่งก็เบิ่งเอาแต่ว่า ผมอาจจะบ่ได้เว้าออกไปนะครับถ้าผู้ใดจะทายก็บ่เป็นหยังนะครับเพราะว่าอันนี้ผมชอบซื่อๆผมก็เขียนไว้ที่สำนักนะครับเนาะส่วนในไลฟ์ต่อไปนี้ก็จะไม่มีพวกเรานอยอะไรจะไม่มีถ้าเห็นก็คือปลอมทั้งหมดนะครับทุกคน จะไม่มีนะครับเนาะมันถือว่าเหมือนไปมอมเมาเขาอะไรอีกนะครับเราก็ถือว่าไม่มีนะถ้าเห็นคือมันเอาคลิปเก่าไปรันแล้วก็ เอาไปทำกันเองนะครับไปทำใบอะไรกันเองนี่คือปลอมทั้งหมดตั้งแต่วันนี้จะไม่เห็นนะครับวันนี้วันที่18 เมษายน 2567 เวลา 16:04 น.จะไม่มีนะครับอาจารย์จะพูดก่อนแล้วก็เพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนัน ผมจะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับไม่ทักไปหาไม่แอดเพื่อนไปนะครับเนาะ ไม่มีเข้ากลุ่มเก็บเงินใดๆทั้งสิ้นอยู่แล้วนะครับส่วนใครจะบูชาวัตถุมงคลถ้าไม่อยากโดนหลอกมาซื้ออยู่สำนักอะไรบูชาอยู่สำนักอะไรครับถ้าทางไลน์ก็มีแค่ ID เดียว @536GGKXT บจก.นอตตี้อินเตอร์กรุ๊ปนะครับเนาะเพจเราจะมีหลักๆอยู่4เพจนะครับแต่ที่เล่นอยู่ตลอดทุกวันก็คือตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตพาเที่ยวผู้ติดตาม 809,000 ณัฐพงศ์โสภิตผู้ติดตาม 507,000 มีเครื่องหมายถูกประมาณนี้ครับ นอกนั้นปลอมครับผม ก็บอกไว้ก่อนส่วนแนวทาง ก็ขอเบาๆงด ไปสักนิดนะครับเนาะส่วนแอดมินจะถ่ายอะไรก็ไม่ได้ว่ากันอันนี้ผมเขียนไว้เฉยๆผมชอบอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ว่ากันครับผมแต่ว่าผมจะไม่ค่อยได้ออกมาพูดโป๊ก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 เหมือนเดิมนะครับเนาะ นะครับเนาะ
อาจารย์ครับแล้วที่อาจารย์ โพสต์ตอนที่อาจารย์ใส่บาตรเราสามารถพูดได้ไหม
โพสต์ว่าอะไรครับ
ที่อายุ
อ๋อได้ครับได้ นั่นแหละ <laughs> นั่นแหละไปนี่เอา ไปตีโจทย์เอาก็คือ กะว่าอายุพ่อ43ซื่อๆผมไม่ได้บอกอย่างนี้แหละเนาะ ครับครับใช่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 แล้วก็อยู่ในคอมเมนต์นั่นแหละ ผมว่าผมอายุพ่อผม43ก็ไปแปลเอาเลยว่าข้างหลายมันสิไปอีก <laughs> นะครับ นะเดี๋ยวให้พี่น้องที่อยู่นี่ได้ เบิ่งกันนะครับเนาะอ่ะบ่มีไผถามอย่างนอกก็จะพาไหว้ปู่นะครับงวดเมื่อกี้เสียดายอันนึงครับ เลขรถผมนี่3ออกทั้งบนทั้งล่างผมหมาขี่รถบ่ได้ซื้อดอกที่รถที่ไปกรุงเทพนะครับที่เจ้าหน้าที่เพิ่นพาไปนะครับก็789ขากลับมาฮอดโคราชยางระเบิดอีกก็789ก็นั่งคือ มันอั้นบ่แม่ แต่ว่า79นี่ผมนึกบ่ถึงดอกเพราะออกรู้เหลือเกิน แล้วก็คือยังว่าปีนี้เป็นปีของปู่เลขประจำตัวปู่ก็คือ9 9จะมาทั้งปีเสื้อพอเก้ามาตลอดเลย แล้วก็เลข79นี่เขาเคยได้ตอน17มีนาไอ้17มกราเนาะที่979ตอนนี้ผมดังๆแม่นครับ เลขปู่ได้นี่เลขประจำตัวปู่เลขปู่คือ9บริวารก็คือ7แน่เนาะออกตลอดเลยเนาะ ก็เสียดายอยู่ครับเป็นแนวทางนะครับกับผู้ใดมักไปหาซื้อลอตเตอรี่ล่ะเนาะ ไม่ไผฮู้ดอกว่าเลขออกหยังกันฮู้ปานนี้รวยไปแล้วนะครับ แต่ช่วงนี้ก็จะเห็นอาจารย์น๊อตตี้เงียบๆไปแล้วนะครับเนาะขอพักก่อนช่วงนี้นะครับ บ่หยังหลาย นะครับเนาะช่วงนี้ก็เมื่อยเสียงบ่มีเพราะงานมันหลายคนโอ้หลายหมื่นครับ หลายอีหลีโอ้ยมาทั่วทิศทั่วแดนมาแล้วก็ให้กำลังใจกัน ครับผมก็ไลฟ์สดอยู่แต่ละคนมากก็ให้กำลังใจแห้งกินเราเข้าไปแห้งไห้ได้แบบนี้นี่ว่าไปไห้ไปลูกศิษย์ผมก็เลยเอาบัดนี้ได้ที่แล้วว่าสะดอก สู้ๆอย่างนี้แหละเป็นคำที่สู้ๆนะครับเนาะอ่ะ แม่นก็พอได้ มื้อนี้ก็สรงน้ำปู่มื้อสุดท้ายนะครับแล้วผู้ใดอยากชำระสิ่งบ่ดีก็สรงน้ำปู่ได้เลยนะครับเนาะ เลขพากันถืกเลขอยู่บ่ครับเนี่ย โอ้ถืกเฉยบ่ผมบ่ถืกเด้ <laughs> อ๋อมักบ่ครับคือได้ถืก
ได้ยังเอาไว้หัว
แต่ว่าเลขประจำตัวปู่นี่มาตลอดเนาะคืออย่างผมเคยบอกไว้อะแล้วว่าเลขเก้าเนี่ยจะมาทั้งปีมาอีหลีนะครับคือหยังบ่ออกก็ไปแต่เก้าหล่นเฮาเนาะ <laughs> ช่วงนี้ผมก็สิเบาๆจักหน่อยครับพักก่อนนะครับ ถ้าเห็นกับมีแต่เพจปลอมเด้อมันเอาคลิปเก่าไปลงนะครับเนาะก็ต้องระวังมิจฉาชีพนำเพราะว่ามิจฉาชีพมันหลายแล้วมันไปตั๋วคน แล้วบัดที่เนี่ยคนก็ถูกหลอกเขาก็เลยต้องมาตรวจสอบครับนะครับเนาะ เพราะว่าเพจแท้ผมนี่บ่ปักเว็บอยู่แล้วนะครับบ่ได้ไปแจกเงินอีหยังทั้งสิ้น
บ่เฮ็ดหยังผิดค่ะ
<laughs> เอาก็เอาไปตามเพื่อนว่าล่ะครับอ่ะพิสูจน์กันไปนะครับเนาะ แต่มันก็แห้งโพดอีเลียช่วงนี้ก็ดังช่วงนี้บอกว่าถือจักเจีย ครับ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงเหรอ
<laughs> เมียนะพ้นหลายอีหลี ถือว่าได้พักช่วงนี้ ได้พักยาวจัก3 เดือนหมดแล้วครับกับเบาไปก่อนก็ต่อไปก็จะไม่เห็นผมเบาแนวทางอีหยังครับ ผมก็เงียบไปก่อนนะครับเนาะช่วงนี้อ่ะ มันก็กลับหัว กลับหัวกับบนล่างพุ่นละแม่นะ
บนล่างพันคูณพันแม่ซื้อมา
พันคุณพันโอ้โห ออก79ซ้ำทีเจ้าของซื้อ67ก็บอก86ก็ออก89นั่นล่ะ แม่แล้วถ้าดวงหรอกเนาะมื้อนี้ครับ
จังว่ามันเป็นจังไดก็เลยมาหานี่ล่ะ
<laughs> เดี๋ยวจะพาเปิดดวงให้ครับ ช่วงนี้อาจารย์ก็พักเสริมบารมีก่อนเพราะช่วงเมื่อกี้มันเข่าคักหลาย เข่าตั้งแต่เดือนกรกฎามาจนผมดังหุ่นละไปนะครับ ช่วงนี้เหมือนมันพลังมันเหมือนบุญมันเหมือนแล้ว มันก็หลุดแน่เฮาก็ คิดตัวใดเฮาก็ไปซื้อเอาโลดเด้อครับเด้อช่วงนี้ก็จะบ่เห็นผมโลดแล่นมาไหนช่วงนี้ก็เงียบๆก่อนแล้วกัน
จังได๋ก็คือเก่า ทำบุญ อาจารย์ทำบุญ
สาธุครับ ให้ได้มีโชคมีลาภนำกัน แต่อายุพ่อผมนี่ 43 เด้อ ตอนลาวเสียน่ะ <laughs> พูดเรื่องอายุพ่อนะครับเนาะ ไม่ได้พูดเรื่องอื่นเด้อ <laughs> โอ้ย จักหน่อยก็ว่ามีกกไม้สามต้น เดี๋ยวสิบ่ได้วางสิได้ต่อไปเนี่ย ก็ช่วงนี้ผมจะไลฟ์ที่สำนักให้ชมบรรยากาศแล้วกันครับ เรื่องตัวเลขเราพักกันก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวผม ส่วนลอตเตอรี่ผมสามารถไปซื้อให้ดูได้นะครับ ผมก็บอกตลอดเลย ลอตเตอรี่มันซื้อได้ ไม่ผิดกฎหมาย แต่ตรงอื่นนะผมไม่เคยบอกให้ไปซื้ออยู่แล้ว ไม่มีนะครับ เพจจริงไม่ขายหวยนะครับ ไม่ปักเว็บพนัน ลอตเตอรี่อาจารย์น่ะ ก็ว่าจะไปหาอายุพ่อแหละ คุณพ่อเสียตอนอายุ 43 ก็เลยว่าจะไปหา 43 นะ สำหรับคุณพ่อนะ แต่เขามาแล้วเนี่ย อายุคุณพ่อตอนคุณพ่อเสียเนี่ย 43 ปีนะครับ ขอบคุณนะครับ ก็จะไปหาอายุคุณพ่อมาไว้เผื่อถูกรางวัลที่ 1 ไง อายุคุณพ่อ 43 45 บ้างอะไรเงี้ย 35 บ้าง 38 บ้างอะไรประมาณนี้ จะไปหาไว้นะครับ ไม่มีใครอายุถึง 345 ปีกับ 348 ปีหรอกทุกคน เนาะ ถ้าใครอายุถึง 345 กับ 348 ปีนะ ก็คงดีนะครับ เอา บอกแล้วก็หาลอตเตอรี่ดีกว่าเนาะ 345 348 อยากอายุยาวฮอดพุ้นอยู่พี่น้อง เนาะพี่จ๋า เนาะพี่สุเมตตา พี่วิภารัตน์ เนาะ ไม่มีใครอายุถึง 345 ปีกับ 348 ปีหรอก คนเราเฉลี่ยก็แค่ 100 ปีเนาะ Yes understand you understand เนาะ ทุกคนเก็ตนะ พ่อผมเสียเนี่ย อายุ 43 ครับตอนนั้น ตอน 45 นี่พ่อผมหล่อมาก ตอน 35 นี่พ่อผมยังเป็นหนุ่ม ตอน 38 ปีพ่อผมก็ โอ้ ดูดี แต่เสียดายพ่อผมอยู่ไม่ถึง 345 ปีกับ 348 ปี ใครที่เห็นปู่ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีโชค มีลาภนะครับ ร่ำรวยกันทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ ขอพรเอา บอกชื่อนามสกุล ขอพรนำปู่แน่นะครับ โอเคขอพรปู่เสร็จ โอ้ YouTube คนดูเยอะมากนะครับเนาะขอพรปู่ย่าเสร็จนะขอให้มีโชคมีลาภสุขภาพร่างกายแข็งแรงใครที่มีสิ่งไม่ดีนะครับสำหรับราศีกรกฎนะฮะที่เห็นผมเห็นนะหมอลักษณ์แกฟันธงไว้นะครับก็คือบอกว่า ผ่าน30 เมษายนเนี่ย จะมีแต่เรื่องดีๆนะครับเนาะ นะครับเนาะขอให้ทุกคน โชคดีเด้อพี่น้องเด้อ นะครับธุรกิจรวยๆสาธุพี่เอมมี่นะครับเนาะทุกอย่างนะครับต้องบอกไว้ก่อนเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันนะครับเนาะไม่แอดเพื่อนไม่หาใครด้วย นะไม่มีการเรียกเก็บเงินเข้ากลุ่มใดๆทั้งสิ้นนะครับ ทุกอย่างก็เป็นเพียงแนวทางไม่มีใครรู้ว่าออกตัวไหนนะครับ ถ้ารู้อาจารย์คงซื้อเองแล้วเอาเงินมาแจกนะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับจะซื้อก็ลอตเตอรี่ได้นะครับที่ถูกกฎหมาย บางอย่างอาจารย์พูดก็แค่ความชอบส่วนตัวแต่ช่วงนี้อาจารย์พักก่อนนะครับอาจารย์ไม่ได้พูดเรื่องเกี่ยวกับตัวเลขอะไรนอยลาวต่อไปนี้ไม่มีนะครับไม่ ทุกคนเห็นที่ไหนก็คือปลอมเลยนะครับโอเคเข้าใจตามนี้วันนี้อาจารย์จุดธูปปู่ไหว้ปู่เดี๋ยวอาจารย์จะถ่ายให้ดูนะครับตรงนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ลอตเตอรี่นะถ้าใครชอบนะครับ ส่วนอายุคุณพ่อ43ครับตอน43ตอน35ตอน38แล้วก็45ปีนี่คุณพ่อผมนี่รุ่งมาก คุณพ่อเคยบอกว่าอยากอยู่ถึง345ปีกับ348ปีครับตอนนั้นนะ ไปเบิ่ง พี่น้องเอา สิใส่วิชาเทพได้บาทนี่ อ๋อจุดธูปไหว้ปู่ จุดให้เบิ่งซื่อๆดอกว่ามีหยังดอก 625เพิ่นว่า เห็นบ่ พากันเห็นบ่นี่ อาจารย์จุดธูปไหว้ปู่ซื่อๆเด้อนี่นะครับมันเป็นตัวเลขบอกว่าเคยเห็นเลยมันเป็นไง จุดธูปไหว้ปู่ได้พี่น้องได้หก จุดธูปถ่ายผู้เปิดละอายโอ้ยไงพี่น้องเอ้ยจุดธูปไหว้ปู่ครับ
จุดแล้วบ่
จุดแล้วครับปู่คุณดำนี่ จุดธูปไหว้ปู่ซื่อ ไอ้เฮ็ดหยังแล้วแต่
ไหว้ปู่นะครับเด้อ
อ๋อจุดธูปขอโชคขอลาภปู่แขนสั่นล่ะพี่น้องเอ้ยน้อยดักเนาะ
แม่น
คือตัวเลขยังที่พร้อมที่ไอ้โอ้โหก็หูได้หนีทายอยู่นะ ว่าได้ซื้อลอตเตอรี่เนาะไอ้เนาะ
ซื้อลอตเตอรี่
สวยอยู่เด้
สวย
ที่บ้านกำหัวซะบ่625 925ที่ถูก จุดธูปไหว้ปู่ครับพี่น้องมาไหว้เพื่ออาจารย์นำของมาถวายพอดีก็เลยเอ้าจุดธูปดูมันแถมธูปเสี่ยงโชคมานะครับ เฮ้ยจุดเบิ่งครับพี่น้อง วีครับเฮ้ย นี่เนี่ยทุกคน จุดขอพรนะอันเนี้ยนะครับ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับการพนันเป็นสิ่งไม่ดีไม่นำให้เล่นนะครับเนาะ จุดขอพรเอาของมาไหว้ปู่ก็เลยจุด นะครับเผื่อใคร ผมจะไปซื้อลอตเตอรี่เองด้วยนะครับเผื่อมีโชคมีลาภเด้อเผื่อซื้อรางวัลที่หนึ่งครับนะเนี่ย จุดไหวแล้วไปเนี่ยครับเนี่ย ครับเนี่ยจุด ใช่ไหม ลอตเตอรี่เพิ่นเมื่อหรอบ่าย
หมดแล้ว
เมื่อไหร่ดีโอ้นี่625บ่ฮื้อแม่นบ่ฮื้อนี่625 925เนาะประมาณนี้แหละเนาะ สิไปซื้อลอตเตอรี่ได้เลยนี่ โอ้ไอ้ทักว่าเมื่อแล้วครับพี่น้องนี่
มีมาเมื่อกี้เจ้าเอง
625 925มันหัวกับมือแรกมั้งก็เจ้าคันได้มา สิซื้อ
มี ใบเดียวเหรอเขาจะมา
ครับ625 925แล้วลอตเตอรี่นะครับเนาะจุดธูปขอพรปู่นะครับเนาะ
เอาอะไร
เอาดีขอบคุณ FC ทางช่อง เฟซบุ๊กนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะครับเนาะอาจารย์ขอบคุณทุกคนเบียดจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันนะครับเนาะ ไม่มีใครรู้ว่าออกตัวไหนใช้สติในการรับชมวันนี้อาจารย์มาไหว้ปู่เฉยๆนะแล้วก็มาจุดธูป ไหว้ปู่แล้วก็มีธูปแถมมาก็เลยจุดขอพรปู่ไปงั้นแหละครับเนาะอาจารย์บอกว่าจะไปซื้อลอตเตอรี่แต่ว่าลอตเตอรี่กลับก่อนแล้ว ยังไปซื้อในแอปเป๋าตังก็ได้นะครับพี่น้องอ่ะขอบคุณหลายๆเลยพี่น้อง ทุกคนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยเด้อเฮงๆเลยครับเด้ออาจารย์625 925นี่เนาะมันเป็นขนาดเนาะ หานกลับหัวเนาะ
แม่
โอเคครับ
ต้องหาเก้าสองหา
เอาสาธุพี่น้องเดี๋ยวมื้ออื่นซื้อในแอปเป๋าตังดอก เอา ก็สนับสนุนให้เล่นเด้อ
ไปตามมันเด้อพี่น้อง
ไม่พี่สุเมธตาผมลากล้องข้างบน เหลือกล้องไลฟ์สดครับที่ยังไม่ได้ลง น้ำล่าน้ำพูดถึงกันหิวน้ำ
เป็น ยาได้กูเด้อกินเป็นก็กินแล้วม่วงก็มีน้ำ
เอา เงา หยิบขึ้นมาพี่น้องเดี๋ยวเพิ่งพี่น้อง อันมันอยู่นี่มันก็จะมีอันเขาเอิ้นหยังปิงปองเนาะ ก็เลยหยิบขึ้นมา
หยิบเล่นๆเลย
หยิบเล่นๆเลยนี่พี่น้องหยิบขึ้นมามึงพี่น้องเอาให้เบิ่งซื่อหัวอะไรอย่างเบิ่ง เนี่ย3 4 5 หยิบเล่นๆเลยนี่พี่น้อง หยิบปิงปองซื่อๆแม่น
ได้ตรงอายุ
อายุที่พออยากเราอยากอายุยืน
พ่ออีก
เราอยากอายุถึง345ปี348เนี่ยหยิบเล่นๆได้นี่บ่ได้เบิ่งว่า เนี่ยมาขอ บายปู่องค์ดำก็เลยหยิบปิงปองเสี่ยงโชคเล่นๆครับ หยิบมา3 4 5 <laughs> เรานับเลขเลี้ยงเลยเอา
นี่นะครับเด้อ จานหยิบเล่นๆนะครับเนาะ
มาขอพรปู่องค์ดำครับ
จับทายเล่นๆขอพรปู่ก็จับเล่นๆนะครับเนาะ
ได้3 4 5ว่าจะไปซื้อลอตเตอรี่เพิ่นเมื่อไหร่เนี่ยเนาะ
3 4 5นะครับท่านผู้ชม เมื่อแล้ว
อ๋อบ่เป็นอย่างนี้ว่ากันนะครับมียิบเด่นๆเด้อ43นี่อายุคุณพ่อเลยนะครับส่วน3 4 5นี่ก็ที่คุณพ่ออยากอายุยืนถึงตอนนั้นนะครับน้องอู้สวยเลยปูว่าสาธุปูเอ้า เงินยังซื้อลอตเตอรี่ยังซื้อในแอปเป๋าตังเอา
ใครจะเอาไปทำอะไรก็แล้วแต่นะครับเด้อ
แล้วแต่เด้อแต่ว่าสนับสนุนในเรียนการพนันเด้อคันจะเรียนกับลอตเตอรี่ถือกฎหมายเด้อพี่น้องเด้อ เป็นแนวทางไว้ใครรู้ว่าตัวใดระวังมีสาชีพน้ำเด้อพี่น้อง เบาได้ขอให้เบาเลิกได้ขอให้เลิกเด้อครับพี่น้องเด้อเลิกบ่ได้ขอให้ถึง12 ล้านเด้อพี่น้องเด้อเอ้าสาธุปูองค์ดำครับปูให้แล้ว ผู้ใดอยากมาเขย่าไหย่วงปีกองกะที่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตบ้านโนนสามัคคีอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ครับอยากมาจุดธูปอะไรอย่างเงี้ยก็ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตเด้อช่วงนี้สำหรับอาจารย์งดทุกอย่างก่อนเด้อพี่น้องเด้อนะครับโปรดเข้าใจอาจารย์ด้วยเด้อนะครับเนาะพักก่อนพี่น้องเออช่วงนี้กะหาทำบุญเสริมดวงก่อนครับสงสัยบุญเมดดวงเมดนะครับนอกจาก ที่ซื้อยังกับลอตเตอรี่นะครับเด้อพี่น้องเด้อใส่สติ ทุกอย่างนะครับไม่มีใครรู้ว่าออกตัวเดียวครับมันหูมันรวยไปแล้วครับปะนี้ ระวังมีสาชีมันหลายหลายเด้อพี่น้องอ่ะฝากกดไลค์กดแชร์เด้อผู้ใดยังมาไหว้ปู่บ้านโนนสามัคคีอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น้อยอย่าเจออาจารย์ให้มาช่วงบ่ายครับก็มาขอพรมาล้วงไหมาจุดธูปไหว้ปู่เพื่อความเป็นสิริมงคลได้นะครับเนาะขอบคุณ FC ทุกคนที่ติดตามเฮงๆรวยๆปังๆครับพี่น้องรวย